หรือว่าจะเป็นอัลต้าวะโอ้โห TL ส่งให้ฮูลิแกนครับแต่ว่าล็อกซ้อนก็ต้องมาแจมนะแล้วร้อยเซเวอร์ครับไปตีมาซิเดสแตกแล้วครับเอาครับอูนิกมาก็สับบ้านทิ้งเลยครับ โอ้ต้องบอกว่าเก่าครับแล้วโฮเฮนเป็นแกะม่วงขึ้นครับยังไง มีโอกาสโดนแจมนะหลังนี้ยังไงเอาละครับรัดก็ไหลเข้ามาล็อกซ้อนก็ไหลเข้ามาครับโอ้แล้วหลังนี้บ้านไหลเฉยเลยครับบ้านไหลจัด บ้านไหลจัดแล้วครับแบบนี้ยังไงครับฮูลิกันดึงไม่ได้แบบนี้นี่กลายเป็นบ้านไหลซะอย่างนั้นครับไหลแน่ครับโอ้แล้วรีเฟกก็อยู่เยอะครับล็อกซ้อนก็อยู่เยอะครับแล้วเป็นล็อกซ้อนได้ครับเรียบร้อยเลยครับฮูลิกัน เอาเรียบร้อยเลยครับแหมไปโข่งท้าล็อกซ้อน1-1บ้านครับหลังวอลแล้วโดนตั้งห้องด่างโง่อีกครับ <laughs> ไอ้เหี้ยล็อกซ้อนฮูลิแกนโถงถามล็อกซ้อนนอกรอบไหมเช็ค IP ครับโอ้ล็อกซ้อนไม่พูดมากครับยัดวัดเลยแล้วตั้งห้องด่างโง่ด้วยครับ
อย่าไปสนใจไอ้เป๋ไปเลย แม่งเสียเวลาทำมาหากิน
เฮ้ย พี่แสบไปตบเขาทำไมอะ
ตบกูทำไมเนี่ย เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงไม่เคยตบกูเลยนะเว้ย
ก็นี่
อ้าวอ้าวนี่มึงตบหน้าเมกูแล้วนะ โอ้โห มึงตบกูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
สรุปวันนี้จะเอาไงกัน สรุปทางไหนก็ไม่พ้นโดนด่า ซ้ายมือก็มีขวามือก็มีเสียงลอยเข้ามา จะเอาไงดี ที่ทำไปแล้วก็ไม่พ้นคนว่า ให้ตรงใจคน ทำไงจะให้โดนทุกตา ทุกคนต่างคนก็จะเอาอย่างนั้นเอาอย่างเนี้ยทุกทีมีแต่เสียงมีแต่เถียงมีแต่โวยแต่วาย Yeah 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 แล้วใครคนที่ทำมันก็ทำเข้าไปทุกทีมีแต่โดนบ่นหูชาจนเบื่อแล้วก็โดนจนได้เมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างเมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการไม่ซ้ำไม่เติมก็ขอบใจเมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างพี่อยากจะมีสักครั้งน้องขอได้ไหมไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการใจเข้าใจเรากันหน่อยบางครั้งบางทีก็ปล่อยแค่นี้ก็ดีจะตายไป สรุปแบบนี้จะทำตามใคร สรุปแบบไหนไม่โดนว่าโดนบ่น เมื่อหัวใจคนทำซ้ำโดยคนดูไม่ให้ตายยังไง จะเอาไงดี ที่ทำไปแล้วก็ไม่พ้นคนว่า ให้ตรงใจคน ทำไมมันไม่โดนสักตา ทุกทุกคนต่างคนก็จะเอาอย่างนั้นเอาอย่างเนี้ยทุกทีมีแต่เสียงมีแต่เถียงมีแต่โวยแต่วาย Yeah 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 แล้วใครคนที่ทำมันก็ทำเข้าไปทุกทีมีแต่โดนบนหูชาจนเบื่อแล้วก็โดนจนได้เมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างเมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการไม่ซ้ำไม่เติมก็ขอบใจเมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างแค่อยากจะมีสักครั้งน้องขอได้ไหมไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการใจเข้าใจเรากันหน่อยบางครั้งบางทีก็ปล่อยชีวิตก็คงไม่โหดร้าย โลกใบกลมกลมดูจะแบนลงทุกทุกวัน หัวใจคนเราก็ยิ่งนับวันดูยิ่งดำแคบลงทุกทีและโลกที่เคยดีกลับเหมือนจะโหดร้ายน้ำใจของเรา ทิ้งเลือนกันไปจนหมดช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้วเมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างเมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการใจเข้าใจเรากันหน่อยบางครั้งบางทีก็ปล่อยแค่นี้ก็คงจะซึ้งใจเมื่อไรจะถูกใจพี่เมื่อไรจะเปิดใจบ้างเมื่อไรจะมีสักครั้งที่เป็นอย่างใจไม่มีความดีความชอบไม่มีรางวัลจะมอบไม่เคยต้องการไม่ซ้ำไม่เติมก็ขอบใจยังไงก็โดนจนได้ยังไงก็ลบไม่ได้แต่อยากจะมีสักครั้งน้องขอได้ไหมถ้าหากอะไรมันแย่ก็อยากให้ช่วยกันแก้ในเมื่อคนเรานั้นมือก็ไม่เท่าเท่ากันเราก็มาช่วยช่วยกันแค่นั้นก็ดีจะตายไป ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนัก ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง ช่วยเอียงมาหาหน่อย ฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไว้นะเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูและเข้าใจก่อน หากใครทำใจฉันสักครั้งเธอจะรู้สึกเขินและห่วงไหม ที่เป็นไม่นะเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะคิด เกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เธอ อยากถามสักคำได้ไหม วันนี้เห็นเธอสดใส อยากถามเรื่องใจของเธอ กับเขา เธอนั้นก็ดูหวั่นไหว กับฉันก็ดูคลั่งไคล้ ไม่รู้คำตอบของเธอ แปลกที่ฉันไม่เคยอยากทำให้ลำบากใจ แต่ จะ ถามสักคำหนึ่งคำที่พร้อมตอบมา ถ้าเธอไม่รักก็บอกเลยว่ารักก็บอกมาเลยจะได้รู้เอายังไงกับฉันนะ ถ้าเธอจะรักก็บอกเลยไม่รักก็บอกมาเลยรอฉันเลยไปนานๆมันท้อแท้ สรุปที่ฉันก็บอกเลยไม่รักก็บอกมาเลยติดตรงไหนมีอะไรฉันแก้ ใจ มันร้อนจะทนไม่ไหว แค่ฉัน อยากใช้มันไปกับเธอ เก็บฝันไปนอนพลำเพอ ที่เธอจะตอบว่าไง อยากรู้ ว่าขาวหรือดำแค่นั้น คือรักไม่รักบอกกัน บอกฉันสักทีนะเธอ แปลกที่ฉันไม่เคยอยากทำให้ลำบากใจ แต่ จะ ถามสักคำหนึ่งคำที่พร้อมตอบมา ถ้าเธอไม่รักก็บอกเลยว่ารักก็บอกมาเลยจะได้รู้เอายังไงกับ